เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่คือบาฮีสีเหลืองทอง ผลสีเหลืองทองหวานกรอบอร่อยนะครับ ที่กระผมไปชิมมา ปี 63ท่านผู้ชม <laughs> อร่อยอร่อยเนื้อหนาหวานกรอบอันนี้เนื้อเยื่อท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยจะมาเปรียบเทียบให้มีราคาจำหน่าย2ราคาด้วยกัน ซ้ายมือนั้นคือบาฮีเนื้อเยื่อสีเหลืองทองท่านผู้ชม ราคาต้นละ 4,000 บาท พร้อมจัดส่งให้เลยเดี๋ยวผมจะตุ้มให้ใหม่ท่านผู้ชม ตุ้มให้ใหม่ฮะ ให้เหมาะสมในการที่จะจัดส่งขนส่งทางกล่องทางลังให้ท่านได้เลย1ต้น 4,000 บาทจบจัดส่งให้ส่วนขวามือนั้นเอ๊ะทำไมต้นใหญ่กว่าเขาเพาะเมล็ดท่านผู้ชม ยังไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย ยังไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะท่านผู้ชมนะเพาะเมล็ดราคา700 บาทเอาไปเสี่ยงเอา ซื้อหวยเสี่ยงเอาท่านผู้ชม แต่ต้นใหญ่ต้นอวบคนใหญ่คนอวบท่านผู้ชมหลายๆคนบอกว่าโอ้โหทำไมมันอวบอย่างนี้ใหญ่อย่างนี้ <laughs> เลี้ยงดีนะท่านผู้ชมนะเปรียบเทียบกันระหว่างซ้ายระหว่างขวานะซ้ายข้อดีของเขาก็คือว่าเขารู้ละเป็นต้นตัวเมียชัวร์ 1,000,000% ชัด 1,000,000% ท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนขวามือนั้น เป็นเพาะเมล็ดครับ ไม่ชัวร์ครับผมท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะท่านซื้อไปเนี่ยท่านยังเสี่ยงอยู่ แต่ว่าเสี่ยงถ้าหากว่าได้ต้นตัวผู้ก็ได้จันไงได้เกสรตัวผู้เอาไปผสมโอ้ยตอนนี้ขาดตอนนี้หาเกสรตัวผู้กันวิ่งกันจ้าละวันเลยหายาก แต่ถ้าเป็นตัวเมียล่ะเอาตัวเมียก็ดีสิครับตัวเมียก็ดีนะกลายเป็นไม่ต้องซื้อแพงท่านผู้ชม700 บาทพร้อมจัดส่งให้เลยผมเอามาตุ้มใหม่เดี๋ยวมาตุ้มใหม่ทำขนาดพอเหมาะจัดส่งใส่ลังให้ท่านไปถึงท่านปลูกได้เลยท่านผู้ชมนะให้ท่านปลูกได้เลยนะฮะ นะเปรียบเทียบกันให้เห็นว่าท่านจะตัดสินใจไอ้ต้นเล็กนี่ไม่ได้ขายนะนี่ต้นเล็กไม่ได้ขายนะ นี่เล็กนี่ไม่ได้ขายอันนี้ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ซ้ายมือเนี่ยเนื้อเยื่อเนี่ยขายต้นละ 4,000 บาทนะท่านผู้ชมนะพร้อมราคาจัดส่งให้ท่านได้เลยนะครับนี่คือเปรียบเทียบกันให้เห็น ท่านผู้ชมบอกว่าโอ้โหทำไมมันโตแตกต่างกันงามไม่เหมือนกันนี่ซ้ายมือบาฮีเนื้อเยื่อ 4,000 บาท ขวามือบาฮีเมล็ด 700 บาทครับท่าน พูดคุยสอบถามกันอยู่เรื่อยว่าวิเชียรใช้สูตรอะไรทำยังไงต้นอินทผลัมเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นกล้าเลยเนี่ยทำไมมันงอกงามมันต้นใหญ่ต้นอวบเหลือเกิน2อย่างท่านผู้ชม1นะครับผลิตภัณฑ์สารเร่งการเจริญเติบโตตราไมคู่ชนิดขวด นะขวด1ลิตรนะครับราคา500 บาทไปผสมน้ำเถอะนะ10 ซีซี 10 ลิตรผสมไปฉีดพ่นให้ทางใบลาดที่โคน เร่งรากให้การเจริญเติบโต ส่วนที่2ไคโตซานชนิดเมล็ดสูตรอินทผลัมใส่ไป เจริญงอกงามนะผู้ชมครับนะกินปุ๋ยดี ไปปลดปล่อยธาตุในดินนะให้พืชสามารถที่จะดูดกินได้นี่ ก็ต้องอย่างนั้นสูตรนี้นะครับและที่สำคัญท่านผู้ชมครับ อินทผลัมสายพันธุ์บาฮีเพาะเมล็ด โตฮะต้นโคโตต้นอวบ เอาสนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของเอาไปเสี่ยงเอา ยังไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย นะครับท่านผู้ชม บาฮีสีเหลืองทอง ยังไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียต้นใหญ่ๆโคนอวบๆอย่างนี้นะครับ ขายกัน ต้นละ700 บาทท่านผู้ชม700 บาทนี่ตอนนี้เอาไปปลูกได้เลยนะ แตกใบขนนกเป็นที่เรียบร้อยโคนใหญ่โคนอวบเดี๋ยวให้ผู้ชมได้ชมกันว่าเขาอวบเขาใหญ่ขนาดไหนส่งได้นะผมมีวิธีการส่งแล้ว ผมไปนอนคิดนั่งคิดนอนคิดอยู่หลายวัน ท่านผู้ชมเขาซื้อไปแล้วเนี่ยจะส่งยังไงนะ ไอผมก็ กังวลใจ รู้วิธีกันแล้ว กระถางใหญ่ๆเนี่ยผมไม่ส่งทั้งกระถางหรอกท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะตุ้ม สักประมาณนี้นะตุ้มรากตุ้มโคนเข้าไปสักประมาณนี้ จัดส่งทางกล่องไป นะ กล่องนึงเนี่ยก็ได้สักประมาณ 2-3 ต้น4 ต้น 5 ต้นเดี๋ยวดูความเหมาะสมกันไป นะครับส่วนค่าจัดส่งขออนุญาตให้เป็นภาระของท่านนะท่านผู้ชมนะ ให้เป็นภาระของท่านอาจจะ100 250 บาทอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเอาเดี๋ยวมาชมกันต้นใหญ่ต้นอวบขนาดไหนท่านผู้ชม บาฮีสีเหลืองทองสูตรของกระผม ผมดูแลต้นใหญ่ต้นอวบโคนใหญ่โคนอวบขนาดไหนท่านผู้ชมฮะดูฮะ นี่ผม นำเอาหญ้านะผมนำเอาหญ้ามา ใส่ไว้ที่โคนต้น นะเพื่อที่จะรักษาความชุ่มชื้นนะท่านผู้ชมนะ รักษาความชุ่มชื้นช่วงเวลากลางวันเนี่ยแดดเผามากๆอย่างไรเนี่ยก็ สบายมากนะครับดูโคนใหญ่ขนาดไหนดู นะท่านผู้ชมนะผมแผ่ให้ดูเลยท่านผู้ชม ดูโคนดูโคน นะ นี่ยังไม่ได้รดน้ำนะตอนเย็นเนี่ย นะครับชุ่มชื้น แล้วดูเขาแตกใบเขียวขจีสวยงามขนาดไหนโคนใหญ่ขนาดไหน ท่านผู้ชมดูนะนี่ท่านผู้ชม นะครับ แล้วที่สำคัญนี่ที่เห็นเม็ดๆเนี่ย <laughs> ไคโตซานท่านผู้ชมครับ เห็นนะดูนะนั่นแหละสูตรของกระผมล่ะสูตรของผมเองครับ <laughs> ท่านผู้ชมก็สูตรของท่านได้นะท่านผู้ชมนะ เห็นนะฮะโคนใหญ่โคนอวบต้นใหญ่ต้นอวบขนาดนี้เนี่ย เป็นเจ้าของได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมมีวิธี ผมจะตุ้ม ทำตุ้มใหม่ แล้วก็จัดการแพ็คกล่องให้ท่านอย่างดีนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ ใบดูใบโอ้ใบขมนะใบขมนะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมฮะโคนใหญ่ไหม ไซส์ขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ ไซส์ขนาดนี้ ขออนุญาต เลี้ยงกันมาพอสมควรใหญ่โตอย่างเนี้ยท่านเอาไปปลูกอีก2 ปีออกลูกแน่นอน นะครับส่วนจะเป็นตัวผู้ตัวเมียเสี่ยงเอา <laughs> นี่ไคโตซานชนิดเมล็ดให้ไปเห็นไหมล่ะ นี่แหละตัวที่ทำให้โคนอวบ ทำให้การเจริญเติบโตเขาเติบโตอย่างดีเนี่ยตัวนี้แหละ แล้วก็ตัวชนิดน้ำด้วยท่านผู้ชมดูใบเนี่ยดูได้เลยนะเห็นไหมฮะ ดูใบเขียวขจีเนี่ยแตกใบหน้าดูเลย นะท่านผู้ชมนะ ไซส์เท่าๆกันอย่างนี้เท่านั้นอะที่ผมจะคัดให้ท่าน นะท่านผู้ชมนะไซส์เท่านี้ใหญ่ขนาดนี้ บาฮีสีเหลืองทอง มีไม่มากมีประมาณ 60-70 ต้นเท่านั้นเอง นะครับ มีไม่เยอะมีไม่เยอะ จัดส่งให้ท่านได้เลยนี่ไคโตซานชนิดเมล็ดเห็นไหมท่านผู้ชม นี่ไคโตซานชนิดเมล็ด ดูโฟกัสเสียเดี๋ยวปรับใหม่ปรับใหม่ ปรับใหม่ ให้ได้โฟกัส นี่ดูให้เห็นนะท่านผู้ชมนะใกล้เกินไปโฟกัสไม่ได้นี่ ที่โคนต้นดูนะเดี๋ยวผมต้องถอยหน่อยนี่ท่านผู้ชม เห็นไหมที่โคนต้นอวบนะโคนอวบๆนี่โอ้โหนี่ไคโตซานให้เห็นเลยจะกับตา เป็นบาฮี เพาะเมล็ดดูนะ ความสมบูรณ์ของเขาดูสินะ แตกใบมาขนาดนี้นะครับใบงอกใบมาขนาดนี้แตกใบ เนี่ยท่านผู้ชมความสมบูรณ์ที่ผมเลี้ยงดูมา ผมเอาใจใส่ท่านผู้ชมนะ เอาใจใส่เลี้ยงดูรดน้ำให้ปุ๋ยดูแลอย่างดีเนี่ยท่านผู้ชมครับ เนี่ยท่านเอาไปเลี้ยงดูได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ดูนะ นี่คือบาฮีเพาะเมล็ดนะครับ สีเหลืองทอง นี่ สนใจติดต่อสอบถามไลน์มาเลยนะ พร้อมจัดส่งไปเลยเนี่ยค่าขนส่งเนี่ยท่านเก็บปลายทาง นะท่านผู้ชมนะ เก็บค่าขนส่งปลายทาง นี่นะครับบาฮีสีเหลืองทองขายกันต้นละ700 บาทท่านผู้ชม นะฮะ คือที่สำคัญเนี่ยผมดูแลอย่างดี ต้นเนี่ย ต้นอวบโคนอวบต้นใหญ่เจริญเติบโต นะครับเนี่ยมีไซส์เท่านี้ท่านผู้ชมฮะขนาดนี้จัดส่งให้ท่านเท่านี้ เล็กกว่านี้ ยังไม่ขาย นะ นี่เท่าๆกันนี่ไซส์เท่าๆกันเนี่ยใหญ่กว่านั้นก็มี ก็จะยกให้ท่านไปแหละท่านผู้ชม นะ ใหญ่กว่านั้นก็มีนี่ต้นใหญ่โคนใหญ่โคนอวบเห็นไหม ใหญ่กว่านี้ก็มีนะท่านผู้ชมนะ ท่านสั่งมาเดี๋ยวผมคัดไซส์ใหญ่ๆต้นอวบๆไปให้ คัดให้ท่านไปเลยนะท่านผู้ชม ส่วนเป็นตัวผู้ตัวเมียนั้นผมไม่รับประกัน ผมไม่รู้ นะ แต่ว่าต้นใหญ่ๆเนี่ยอวบๆเนี่ยผมยกให้ท่านนะ ท่านสั่งมาผมจัดการส่งให้ท่านเลยต้นเล็กไม่ส่ง ส่งต้นใหญ่อย่างเดียวเนี่ยโคนใหญ่โคนอวบแบบนี้ท่านผู้ชมครับ บาฮีสีเหลืองทองเพาะเมล็ด จัดให้ท่านจัดส่งไปให้ท่านเลย นี่เนี่ยท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่แหละท่านผู้ชมครับสวยไหมสวยงามนะ เขียวขจีเลยครับท่านผู้ชมครับ มีจำนวนไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะมีจำนวนไม่เยอะ สนใจติดต่อสอบถามสั่งกันมาเลยโอนกันมาเดี๋ยวผมจัดส่งให้ท่าน นะครับท่านผู้ชม นี่บาฮีสีเหลืองทอง ไม่เสียใจแน่นอนเพราะว่าเลี้ยงดูอย่างดีนี่อวบอวบสวยงาม ต้นนี้ใบหักไม่ส่งให้ <laughs> ชำรุดนิดหน่อยไม่ส่งเลยใช่ไหม ไอ้สมบูรณ์ที่สุดสิต่อต้นสมบูรณ์สมบูรณ์ไปให้นี่ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คืออินทผลัม นะเพาะเมล็ดบาฮีสีเหลืองทองนะท่านผู้ชมนะ นี่ นะครับนี่ผมเลี้ยงดูอย่างดีต้นใบเขียวขจีเลยคนอวบต้นอวบ พร้อมจัดส่งให้ท่านเลยนะท่านสั่งมาจัดส่งให้ท่านได้เลย นะครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮฮาฝีปากเก่งกล้าเที่ยวพาราสี ลำตัดเลงเรือคลอง
นี่ ตอนนี้อยู่ที่ บาฮีเนื้อเยื่อ นะครับเนี่ยเพาะเนื้อเยื่อท่านผู้ชม รู้กันนะบาฮีเนื้อเยื่อสีเหลืองทองนะท่านผู้ชมนะ ครับนี่เป็นเพาะเนื้อเยื่อรู้เพศรู้แล้วว่าเป็นเพศเมียต้นตัวเมียนะครับ ผมมีอยู่ประมาณเท่าไหร่2 4นะ มีไม่เยอะมีไม่เยอะ ตอนนี้หายากเลยท่านผู้ชมนะครับเนี่ยรู้เพศแล้วนะต้นเท่านี้ท่านผู้ชม เนี่ย เนื้อเยื่อบาฮีเนื้อเยื่อนะครับ ใครที่สนใจ นี่ สนใจก็บอกกระผมนะครับผม เนี่ย มาเอง <laughs> มาเองที่สวน โอ้โหไม่รู้จะส่งแต่ผมส่งได้นะ ผมมีขนส่ง นะผมจะต้องแพ็คอย่างดีป้องกันอย่างดีแหละนะครับ แพ็คอย่างดีป้องกันอย่างดีเลยท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ นะ เติบโตใส่เข่งใหญ่แล้วด้วยนะ มีเข่งใหญ่ให้มีถังใหญ่ <laughs> เอาดิ เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ต้นอย่างนี้เท่านี้นะครับ เป็นบาฮีเพาะเนื้อเยื่อคนเขาอวบแล้วล่ะนะ เนี่ย ก็เรียนตรงๆว่ามันจะโตช้ากว่าเพาะเมล็ดอยู่บ้างแหละ แต่ว่าเขาได้สายพันธุ์นะครับได้ที่สายพันธุ์รู้เพศเมียแล้วนะ เนื้อเยื่อเพาะเนื้อเยื่อมานะครับมีอยู่2 4 6 8 10 12 14 16 ต้นนะผู้ชม นะ16 ต้นจะเหมาไหมล่ะ ใครจะเหมาไปเป็นสวนเนี่ยทำเป็นสวนได้เลยนะ อันเนี้ยกำหนดจุดเนี่ยไปลงได้เลยนะท่านผู้ชม เนี่ยขนาดนี้ไปลงปลูกได้เลยนะ นี่ครับ นะบาฮีเนื้อเยื่อท่านผู้ชม นะ ท่านเอาไปลงปลูกได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ครับท่านที่ถามผมมาว่ามีบาฮีเนื้อเยื่อไหม เอ้ยผมก็อยากให้ได้ราคาถูกอ่ะผมก็กักไว้อ่ะผู้ชม กักไว้ผมก็จะเอาเป็ดไปสิเสี่ยงเอาหน่อย นะเนื้อเยื่อเนี่ยมันก็ราคาสูงกว่านะท่านผู้ชมนะ เนี่ย ต้นละ 4,000 นะผู้ชม ขนาดเนี้ย 4,000 เอาสิ ต้นขนาดเนี้ย 4,000 เอาไหม นะเสี่ยงไหมไม่ได้เสี่ยงฮะ รู้เพศแล้วรู้ต้นตัวเมียเรียบร้อย เอาไปปลูกเลยเนี่ยไปลงดินได้เลยนะ เนี่ยเริ่มแตกใบนกเขาแล้วท่านผู้ชมนะ ฮะต้นละ 4,000 บาทท่านผู้ชมครับ เริ่มแตกใบนกเขาเป็นที่เรียบร้อยนี่คือบาฮีเนื้อเยื่อสีเหลืองทอง นะครับ นี่นะครับ เลือกต้นใหญ่ๆไป นะ 4,000 นะฮะเอาให้มันรอดแล้วดีกว่า นะครับส่วนต้นนี้ไม่ต้องเอาไปมันเล็กเกินเล็กเกินจิ๋ว เสี่ยง นะครับมันเสี่ยงเกินไป เสียเงินเสียทองเดี๋ยวไปเสี่ยงอีกไม่เอานะครับนี่เนื้อเยื่อเหมือนกัน เนื้อเยื่อเหมือนกันนะผู้ชมแต่ไม่ขายให้หรอกมันต้นเล็กเกินไปเดี๋ยวท่านไปเสี่ยง ผมเอาขนาดนี้ไปให้ท่าน มันแตกใบนกเขาที่มันโตแล้วเนี่ยเอาไปลงดินแล้วโตพรวดพรวดพรวดเลยนะ ให้ไข่โตซานไปให้ใบคู่ไปโอ้ยท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ บาฮีเพาะเนื้อเยื่อมาแล้วนะนี่นะมีให้ท่านมีให้ท่าน ตัวละ 4,000 บาทสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮฮาฝีปากเก่งกล้าเที่ยวพาราสี ลำตัดเลงเรือกลองยาวอีแซวเกี่ยวข้าวเจรจาพาที ศิลปินยอดนิยมโด่งดัง ศิลปินยอดนิยมโด่งดังสุพรรณเมืองสร้างนักร้องนักดนตรี
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
แสวงบุญบ้านท่านเจ้าคุณสถานกราบหลวงพ่อวัดอานจันทรังสี วัดแค่ไกลวัดพระนอนชื่อเสียงกระชอนในวรรณคดี ขุนแผนเสกใบมะขามหรือจะติดตามไปดูสวรรค์กับพี่เชิญตรงไปวัดไผ่โรงวัวน้องไม่ต้องกลัวเขามีของดี กราบพระที่วัดบ้านกลางหนึ่งในพระเครื่องดังเบญจ